อย่าตัดไปอย่าตัดไป มึงเล่นตัดไปลงทุกแพลตฟอร์ม อีมารีมันก็เห็นในเฟซบุ๊กนั่นแหละ ทีนี้มันก็ไปบอกผัวมัน ผัวมันซึ่งเป็นคนขับรถน่ะเหรอไม่ผัวมันซึ่งเป็นวุ้นเส้นนั่นแหละ ทำไมนะก็อีมารีมันเป็นเมียวุ้นเส้น มันเป็นเมียวุ้นเส้นแล้วมันก็แต่งงานกับทหารคนขับรถเนี่ย เพียงเพื่อตบตาอีบุญลานี จนป่านนี้กูรู้แต่อีบุญลานียังไม่รู้เลยนะบุญลานีมันยังไม่รู้เลย เออปกติแล้วอีวุ้นเส้นมีเมียน้อยอะตั้งแต่สมัยที่เป็นนักร้องอ่ามีมีเมียเมียน้อยเป็นนักร้องอีนักร้องนั้นก็โดนตบกลางตลาดแล้วก็หลังจากนั้นก็โดนเอาใส่กระสอบแล้วหายไปไหนก็ไม่รู้ ต่อมาเป็นดาราสวยมากอ่าเมียน้อยอีวุ้นเส้นเนี่ยเอาก็มึงต้องเข้าใจก่อนอีวุ้นเส้นเนี่ยมันเป็นผู้นำประเทศมาสามสิบปีแล้ว ตอนสมัยหนุ่มเนี่ย แถวนั้นเขาก็เรียกว่าหล่อละมั้งแถวบ้านกูเนี่ย แถวบ้านกูแถวบ้านกูเรียกว่ากะโหลกกะลา หน้าตาอย่างนั้นแถวบ้านกูเนี่ยมีเยอะแยะแล้วก็เรียกว่ากะโหลกกะลาหาเมียไม่ได้หรอก แต่ว่าแถวเขมรเนี่ยเรียกแบบนั้นเรียกหล่อไง <laughs> มึงเคยมึงเห็นทรงผมไอ้นี่ไหม มึงมึงเห็นทรงผมวัยรุ่นเขมรตอนนี้ไหมอ่าวัยรุ่นสมัยเลยวัยรุ่นเขมรอ่ะเออเออทรงผมทรงผมวัยรุ่นเขมรเนี่ยนะแถวบ้านกูเขาเรียกเด็กติดยา แต่ว่าถ้าถ้าถ้าเป็นที่เขมรก็คือเรียกว่าเรียกว่าทรงทรงหล่อทรงหล่อเออทรงผมวัยรุ่นเขมรมึงมึงเคยเห็นไหมอ่ะมันจะเป็นอย่างเงี้ย ทรงทรงทรงผมวัยรุ่นเขมรนะมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างเงี้ย วัยรุ่นเขมรนะมึงต้องเอามาป้ายป้ายป้ายเยอะๆแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะ แล้วมึงจะปิดตาไปข้างหนึ่งมึงต้องปิดตาข้างหนึ่งเป็นทรงผมที่แบบโมเดลการปิดตาข้างหนึ่งเนี่ยมันมาจากกรณีที่วุ้นเส้นมีตาข้างเดียว เออวุ้นเส้นเนี่ยมันตาเขข้างหนึ่งอ่ะแล้วทีนี้เนี่ยวัยรุ่นทรงเขมรวัยรุ่นเขมรมันก็เอาใจเอาใจอีวุ้นเส้นวัยรุ่นเขมรเอาใจวุ้นเส้นก็เลยตัดผมทรงเนี้ยแล้วก็ปิดตาข้างหนึ่ง เออปิดตาข้างหนึ่งเอาใจวุ้นเส้นเนี่ย เออมันอย่างเงี้ยสลังบังสละเบยไซเบยบะลังบังบังสลังบังบังบัง ร้องเพลงมันร้องเพลงเพลงแรปเพลงแรปเขมรสลังบังสเลงเบงเบงสละเบยเบยเบยบะละบังสลึงเสียงเบงบะเลงเบงเบงสเลงเบงเบงเบงสละเบยเบยเบยบังบังสเลงเบงเบยบะเลงเสียงเบงบะเลงเบงคือเพลงเขมรเป็นแรปเปอร์แรปเปอร์เขมรดังมากดังมากแล้วก็ดังเสร็จแล้วปรากฏว่าไปโพสต์เรื่องการบ้านการเมืองปรากฏว่าโคคาโคล่าปลดจากการเป็นพรีเซนเตอร์ <laughs> โอเคนะ ร้องไห้เกือบทั้งวันพอเข้ามาเจอดรมัลลิกาคลายเครียดเลยค่ะ <laughs> อีนี่ มึง มึงกูมึงเป็นไบโพล่าหรือกูเป็นไบโพล่าวะ ร้องไห้แล้วก็หัวเราะมึงเป็นบ้าอะไรมึงเป็นบ้าอะไรแล้วมึงเป็นอะไรมึงร้องไห้เสียใจเรื่องอะไร เสียใจเรื่องอะไรเจ๊ ชีวิตต้องเสียใจเรื่องอะไรไหนทำไหนพูดสิ ชีวิตเสียใจเรื่องใจร้องไห้เรื่องอะไรจ๊ะ ร้องร้องไห้เรื่องอะไรเธอร้องไห้เรื่องอะไรทั้งวันร้องไห้อะไรทั้งวันจ๊ะแหมร้องไห้ทั้งวันพอมาเจอดรมัลลิกาแล้วหัวเราะอีนี่ไม่กูเป็นไบโพล่าก็มึงนี่แหละ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน หน้ายังกะสเตอร์จักรยานอินาลงมึงหมายถึงหน้ากูหรือหมายหมายถึงวัยรุ่นเขมร มึงหมายถึงหน้ากูหรือหมายหมายหมายถึงหน้าของวัยรุ่นเขมร มึงด่ากูหรือมึงด่าวัยรุ่นเขมรอ๋อมึงด่าเขมรอ๋อโอเคมึงเขียนด้วยสิ มึงเขียนด้วยทีหลังเนี่ยกูนึกกูตกใจนึกว่ามึงด่ากูเนี่ยหน้ากูเหมือนสเตอร์จักรยานสเตอร์จักรยานเป็นยังไงอีก แล้วสเตอร์จักรยานเป็นยังไง โอ้กูปวดหัวจริงๆสเตอร์จักรยาน สวัสดีทุกคน กลมๆค่ะดรมัลลิกาไอ้นี่ก็เสือกตอบอีก <laughs> อ๋อสเตอร์จักรยานมันจะกลมๆอ๋อไอ้ที่มันเป็นสเตอร์นะอ๋อที่มันกลมๆจานจักรยานอ๋อจานที่ใส่โซ่จักรยานอ๋อมันจะกลมๆอ๋อ <laughs> มึงคิดได้ไงวะ หน้าวัยรุ่นเขมรเหมือนสเตอร์จักรยาน โอเควัยรุ่นเขมรเปิดผมข้างเดียวเออ <laughs> ผมข้างเดียว มันเอาใจวุ้นเส้นไงวุ้นเส้นมันตาข้างเดียวไงมึงไปมึงผมมึงมึงเห็นไหมผมทรงนั้นมันเป็นผมทรงเดียวกับวุ้นเส้นตอนสมัยหนุ่มๆไอ้วุ้นเส้นหนุ่มๆเนี่ยมันผมทรงนั้นแหละตอนสมัยที่มันสังหารไอ้พวกเขมรแดงอ่ะตอนสมัยเขมรแดงอ่ะแล้วมันก็มันก็เป็นตัวเอกของการมันเป็นตัวเอกของนายพลพอพจน์ที่สังหารคนฉลาดของเขมร ตุยไปประมาณสามล้านกว่าศพอ่ะเออ เอออุ้ย กูพูดตรงๆเลยมันแบบไม่เคยมี กูไม่เคยคิดอะ ว่าการสังหารกัน แบบนี้อะมันจะเกิดขึ้นที่ประเทศข้างบ้านเราอะ มึง แม่งแม่งโรคจิตหรือเปล่าวะไอ้นายพลพอพจน์ตอนสมัยก่อนมันโรคจิตหรือเปล่าวะแม่งสังหารคนชาติเดียวกันโดยที่โดยที่ ถ้าเป็นเด็กเป็นอะไรก็เอาไปฟาดกับต้นไม้อะไรประมาณอย่างเงี้ย มึงนึกดูดิใครใส่แว่นก็บอกว่าเขาเป็นคนฉลาดเป็นเผ่าพันธุ์ที่ ปกครองยากแม่งเอาไปเอาไปตะลึงบึ้งหมดเลยอะแม่งทุ่งสังหารอะ แม่งประวัติศาสตร์ที่แม่งเหี้ยชิบหายเลยเป็นประวัติศาสตร์ที่โคตรเหี้ยเลยของเขมรอะ เป็นเป็นประวัติศาสตร์ที่ที่แม่งโคตรขอโทษนะคะเป็นประวัติศาสตร์ที่โคตรระยำเลยอะ เออ มึงต้องดูนะผู้นำนี่นะบางคนมันก็เป็นคนบ้านะ เออเหมือนประเทศเราบางครั้งอ่ะก็มีคนบ้ามาเป็นผู้นำก็มีก็มาคนบ้า เออ คนบ้าที่อยู่ในคุกอ่ะกับอีคนบ้าที่กำลังอาละวาดเราอยู่ก็คือ คนบ้าฝั่งขแมร์เสือกเป็นเพื่อนกันอ่ะเกลอกันอ่ะ แล้วลูกของคนบ้าฝั่งเราแม่งเสือกไปเป็นหลานของคนบ้าฝั่งขแมร์มึงนึกดูก็แล้วกันมึงคิดว่ามันนะโรคจิตอ่ะ กูว่าไอ้พวกอีสองตัวนี้มันป่วยมาตั้งนานแล้วนะ เอออีวุ้นเส้นเนี่ยมันก็ป่วยโรคจิตอ่ะส่วนอีคนที่อยู่ในคุกบ้านเราแม่งก็ป่วยเป็นโรคจิตกูว่าป่วยตั้งนานแล้วไอเราก็ไปเอาคนป่วยมาเป็นผู้นำชาติอยู่ได้ไง ประเทศเราอ่ะ มึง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 ไม่โรคจิตอยู่ไหนได้อ่ะครั้งหนึ่งสมัยหนึ่งอ่ะ มีคนบ้าบริหารชาติอ่ะสังหารคนไปสามพันศพมึงจำไม่ได้เหรอ ปราบปรามยาเสพติดไง ปราบปรามยาเสพติดนโยบายบ้าบอคอแตกอะไรก็ไม่รู้ไม่มีการจับเขาเข้าคุกเลย ยาเสพติดมึงก็จับขึ้นศาลแล้วเขาก็เข้าคุกมีแค่นี้ อีเหี้ย คนบ้าเป็นผู้บริหารชาติออกนโยบายตะลึงตึงตะลึงตึงตะลึงตึงสามพันศพหาไม่เจอว่ามันเป็นผู้ค้าหรืออะไรจริงหรือเปล่าไม่รู้ เข้าใจปะ เอาอีเหี้ยเนี่ยอะไรวะ กูพูดอะไรผิดวะ กูพูดอะไรผิดเนี่ยแม่งบล็อก ละเมิดสามรอบแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็บล็อกแล้วเนี่ย ละเมิดสามรอบแล้วเป็นอะไรเป็นอะไร กูพูดเรื่องอะไรเนี่ย ตัดตอน แล้วกูพูดเรื่องอะไรแล้วเราจะไม่พูดเรื่องแล้วเราควรจะพูดว่าอะไร คำหยาบเรื่องอะไร คำหยาบเรื่องอะไร กูพูดคำหยาบเรื่องอะไร อาจารย์เบียร์แม่งพูดคำหยาบตลอดทริปเลยแม่งกูไม่เห็นมันบล็อกอาจารย์เบียร์เลย โอ้ปวดหัวจริงๆ ไปช่องอื่นเลยกูมีแค่นี้แหละมึงจะไปช่องไหนอีกล่ะ <laughs> กูโอ้ยกูปวดหัวจริงๆอ่ะมีดร.มัลลิกาช่องหนึ่งดร.มัลลิกาช่องสอง ที่เหลือก็จะเป็นช่องเก่าที่เรามีอยู่แล้วก็โดนบล็อกมาจนแบบ เอฟ บี เหรออะไรวะเฮียเอ้ย เอ้ย กูนี่นะจัด TikTok มาประมาณปีครึ่งแล้วนะกูยังไม่ชินกับ TikTok เลยเนี่ย เออ
อภิวัฒน์อัปเดตคุณผู้ชมครับสื่อกัมพูชารายงานบอกทหารไทยเสียชีวิตกว่า
มึงเข้าใจไหม สื่อกัมพูชา สื่อกัมพูชาซึ่งไม่เคยเข้าไปในเขตชายแดน รายงานตามที่ รายงานโดยมั่ว บอกว่า รายงานบอกว่า ทหารไทยเนี่ย ดับเนี่ยพุ่ง ห้าพัน เจ็บนับหมื่น เป็นผลจากการปฏิบัติการของ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของมันซึ่งเป็นอาวุธชั้นดี ชื่นชมทหารกัมพูชาว่าเก่งกล้าขาแกร่ง ยอดตุยของทหารกัมพูชาเป็นศูนย์ วุ้นเส้นเนี่ยบัญชาการรบเองเลย ทหารไทยเนี่ยตุยเกลื่อนป่า ศพทหารระดับผบ.เนี่ย ถูกนำไปประกอบพิธีทางศาสนาเท่านั้นส่วนศพทหารชั้นผู้น้อยเนี่ยเกลื่อนเป็นอีกากินอีแร้งกินอยู่ในป่าหมดเลย สื่อกัมพูชารายงาน สื่อกัมพูชารายงานมึง แน่ อีกแมน ข้อมูลที่มึงรายงานนะถูกต้องทุกอย่างเลยแต่มึงแค่เปลี่ยนชื่อประเทศไทยเป็นประเทศแคมพูเดียเท่านั้นแหละ ข้อมูลที่มึงรายงานนะถูกต้องตรงเป๊ะทุกอย่างแต่มึงรายงานชื่อประเทศผิด <laughs> ประเทศกูนี่ทหารน้อยเขาตุยนี่กูต้องเอาธงชาติคลุมออกมาแล้วต้องขึ้นสี่ร้อยสามสิบไปส่งให้บ้านพ่อบ้านแม่เขาประกอบพิธีทางศาสนาบ้านกูใครหายไปคนหนึ่งนี่ด่ากันสามวันเจ็ดวันไม่หายกูจะบอกมึงหายไม่มีทางจะหลบหลีหนีจากได้หรอกมึงบอกเลยแต่ขณะเดียวกันบ้านมึงเนี่ยกูได้ข่าวมาว่าอี อีจอมทัพหญิงอะไรนะไอ้นั่นน่ะที่มันเป็น แม่ค้าออนไลน์เนี่ยตามหาทหารหายเข้านั้นแหละปรากฏมือได้ข่าวว่ามึงเอามันไปขังจนป่านนี้มันยังไม่ได้ออกมาใช่ไหม อีแม่ทัพดอกเมยอ่ะอีแม่ทัพดอกเมย อินฟลูเอนเซอร์แม่ทัพดอกเมยน่ะที่แต่งตัวเป็นทหารน่ะนั่นน่ะใส่รองเท้าส้นสูงอ่ะแล้วไปเยี่ยมทหารน่ะแล้วจ่ายทหารคนละสองบาทสองบาทสองบาทแล้วบอกว่าอุ้ยแม่ทัพอินฟลูเอนเซอร์เออนั่นแหละจากนั้นปุ๊บเนี่ยมันเรียกร้องมันบอกว่าทหารแค่แม่อยู่ที่ไหนลูกเมียเขาตามหาเข้าป่าแล้วไม่กลับออกมาจากนั้นอีฮุนเซนกับอีฮุนมาเน็ตก็เลยเอาอีดอกเมยไปตักขังคุกแล้วตอนอีดอกเมยออกมาหรือยังมึงไปตามหาดีกว่าว่าอีดอกเมยออกมาหรือยังหรือเป็นศพไปแล้ว อีวันวรนาใช่อีวันมรณาอีดอกเมยวันมรณาออกมาหรือยังจ๊ะกูได้ข่าวว่าอีวุนมาเนตเนี่ยมันเอาอีวันมรณาไปขังคุกอยู่เพราะว่าสร้างความปั่นป่วน ต่อความมั่นคงของชาติขแมร โทษฐานที่ไปโพสต์ถามหาว่าทหารขแมรอยู่ไหน มึงก็บอกไปเลยสิคะฮุนมาเนตว่าทหารขแมรตุยไปแล้วรอบแรกนี่ประมาณ สองพัน กว่าศพรอบที่สองนี่ปามาทะลุไปแล้ว ห้าพัน กว่าศพตอนนี้ไม่ได้เอาศพออกจากป่ากลัวประชาชนด่าเอาก็เลยปล่อยให้แรงถึงอยู่ในป่านั่นแหละส่วนพวกกูก็ไม่ได้เก็บให้มึงนะเก็บเฉพาะอาร์ม พวกกูเก็บเฉพาะอาร์มที่ติดอยู่หน้าอกมันตรงจุดไหนที่พวกกูปาดอาร์มมาได้กูก็ปาดมาหมดเลยนะกองพันปฏิบัติการพิเศษพิเศษบาร์บีบีคิวของมึงกูปาดอาร์มมาหมดแล้วอาร์มไพอาร์มมันมีรหัสเรียบร้อยแล้วลูกเมียมันจะรู้เองว่ารหัสอะไรเป็นอะไรเดี๋ยวหลังจากเสร็จศึกแล้วเดี๋ยวกูจะเอาอาร์มนั้นมาติดเป็นนิทรรศการจากนั้นปุ๊บมึงก็มาดูเอาเองก็แล้วกันว่าพ่อใครลูกใครที่ตายไปเพราะฉะนั้นตรงนั้นมันจะมีอาร์มแล้วก็มีเลขที่รหัสว่าทหารคนไหนรหัสอะไร บี อะไร เอ อะไรเขาจะมีรหัสหมดเข้าใจไหม ส่วนละหาทหารซึ่งเป็นลูกผัวของมึงระบุยที่มันวาง มันรู้ว่ามันวางตรงไหน มันกลัว มันก็เลยไม่เก็บ มันก็เลยบอกตุยก็ตุยไปเลย ค่ะเสียสละเพื่อชาติค่ะชาติขแมค่ะ เสียสละเพื่อชาติขแมศพก็อยู่ตรงป่านั่นแหละ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ ตามนั้นนะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคน อ่ะ มีใครจะสอบถามมาเรื่องอะไรไหมคะ จะใครจะสอบถามมาเรื่องอะไรดรมัลลิกาบ้าง มีใครจะสอบถามเรื่องอะไรสอบถามได้นะคะ ใครจะสอบถามอะไรดรมัลลิกาถามได้นะคะ ถามได้เลยค่ะ ไอ้วุ้นเส้นมีห้องลับใต้ดินจริงไหมคะด็อกเตอร์ อันนี้กูก็ไม่รู้นะอีเจ๊ ถ้ามึงรู้ขนาดนี้มึงไปบอกผู้บัญชาการทหารอากาศเถอะ <laughs> แต่บ้านเรามีผู้บัญชาการทหารอากาศ ผู้บัญชาการทหารเรือ แล้วก็ผู้บัญชาการทหารบกนะ แต่ไม่ไม่มีผู้บัญชาการทหารใต้ดิน ถ้าเกิดบ้านมันเนี่ยมี ถ้าเกิดบ้านมันมีห้องใต้ดินเนี่ย มันก็โดนฝังอยู่ในใต้ดินนั่นแหละ <laughs> ออกมาไม่ได้หรอก มึงรู้ไหม ถ้าเข้าไปในห้องใต้ดินน่ะ ตะลึงบึ้งแล้วก็ปิดประตูตุยอ่ะ มันจะอยู่ตรงนั้นไปตลอดชาติเลยนะ มึงออกมาไม่ได้เลยนะ มึงจะออกยังไง มึงจะขุดตรงไหน มึงจะออกตรงไหน เหมือนโดนขังอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะ อืม ถ้ามึงเป็นผู้นำประเทศ แล้วมึงสร้างบ้านโดยหลบอยู่ใต้ดินน่ะ แล้วมึงจะออกตอนไหน ใครจะไปเอามึงออก มึงเข้าใจปะ ลูกเมียอะไรเหี่ยใจอีมอลงมาลีมันก็หนีตามผัวใหม่ไปหมด แล้วมึงจะออกมายังไง มึงก็ทั้งตระกูลฮุนมึงก็อยู่ในใต้ดินนั่นแหละ แล้วก็โดนฝังตุยอยู่ตรงนั้นแหละ มันจะออกไม่ได้หรอก ถ้าเกิดเข้าไปอยู่ในใต้ดินนะ ไอ้พวกคณะปฏิวัติในประเทศคแมร์ ถ้าเกิดกูรู้นะ กูก็ปิดประตูแม่ง มึงก็ไม่ต้องออกมา มึงก็อยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> ประเทศชาติจะได้สงบสุขนะคะ วุ้นเส้น อย่าประมาทนะ มันก็มีทางออก นี่ ถ้าขนาดพวกเธอซึ่งเป็นคนไทย นั่งจิบแชมเปญดูดรมัลลิกาฟรีอย่างมีเกียรติอยู่ตรงนี้มึงยังรู้เลยเนี่ย มึงคิดว่าฝ่ายความมั่นคงของประเทศเขมรมันจะไม่รู้เหรอ ฝ่ายปฏิวัติปฏิสังขรณ์ที่ประเทศเขมรถ้าเกิดจะต้องจับตัวไอ้วุ้นเส้นเนี่ยมันจะไม่รู้เหรอมันรู้ไม่ยิ่งกว่าเราอีก เออ แล้วถ้าเกิดมึงยังรู้เนี่ย ผู้บัญชาการทหารกูทุกหน่วยรับหน่วยทัพเนี่ยเขาจะไม่รู้เหรอเขาก็ต้องรู้แหละ เออ